ທຸກຄົນມາລຸ້ນນຳກັນວ່າກ່ອງສຸ່ມໃນລາຄາ 350,000 ຈະມີຫຍັງແດ່. ຄືອັນນີ້ໄປເອັຟມາ ຖ້າເບິ່ງ ມັນລຸ້ນແน่ນອນ ຄືແບບແກະໆໄປກໍລຸ້ນໄປ ຄືເລີ່ມແລ້ວ ເລີ່ມແລ້ວ. ເຮີ້ຍ ທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກຈະເຊື່ອເລີຍ ແບບໂຄດຕື່ນເຕັ້ນເລີຍນີ້. ປ້າດ ບໍ່ຄິດວ່າຕົວເອງຊິໄດ້ 350,000 ໄດ້ນີ້. ອຸ້ຍ ຄືແບບຕື່ນເຕັ້ນອະ ມາແກະເລີຍນະ.
อะไรยังไงเนี่ย กล่องสุ่ม 350,000 มือไม้สั่นไปหมดแล้ว เฮ้ย ลุ้นกันเลย
ອຸ້ຍ.
ก็มอบให้เธอทั้งใจ และใครอย่าคิดจะแย่ง ตัวผมนั้นก็รักจริงและไม่เคยคิดจะแกล้ง เธอน่ารัก
ก็เธอมันง่าย ก็เธอมันง่าย ใครต่อใครก็ได้ เธอเคยทำฉันร้องไห้ ฉันบอกตรงๆ ฉันรับไม่ได้ ก็เธอมันมั่ว
เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้ไหม อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม คิดถึงก็โทรหากันได้อะ
ลองใช้เพลงลาวว่าจะมีคนลาวกดใจไหม
Hello ว่าจั่งใดล่ะผู้บ่าว อ้ายมักบ่ น้องนั้นเป็นสาวลาว Tell me, tell me now เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เจอเจ้า
เมีย
รักเมียต้องอดทน ต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสีย อย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียรักคนเดียว อย่าไปเที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำไง <laughs> ยังไงเธอก็เมีย รักเมียอย่าขี้เหล้า ถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลีย เพราะรักเมียต้องแข็งแรง รักเมียอย่าเที่ยวดึก มันจะคึกผิดสำแดง รักเมียอย่ารุนแรง ค่อยๆ แซง อย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจ
ก็มอบให้เธอทั้งใจ และใครอย่าคิดจะแย่ง ตัวผมนั้นก็รักจริงและไม่เคยคิดจะแกล้ง เธอน่ารัก
เอ้า นกแก้วก็มีบาดนี่
นกแก้วคุณนายสมศรีตั๊ว เพิ่นเอามาฝากไว้น่ะ
งามเนาะพ่อใหญ่เนาะ มันเว้าได้บ่นี่
หวาย มันก็เว้าได้หั่นแหล้ว ลองคุยกับมันเบิ่งดูหั่น
แก้วจ๋า แก้วจ๋า
โอ้ย อีสมศรี
ว้าย เอ้า มันคือว่าจั่งซั่นล่ะพ่อใหญ่
แต่กี้มันฮ้องว่าคุณนายสวย คุณนายสวยตั๊ว
โอ้ มันว่าจั่งซั่นบ่
กูก็อยากให้มันเว้าคือเก่าอยู่ จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ยังว่า คันคุณนายสมศรีกลับมานี่ถืกด่าแท้ๆ กูนั่น สอนให้มันเว้าคือเก่ามันผัดไปหน้าเต็กเว้ย
โอ้ย มันบ่ยากเด้ล่ะพ่อใหญ่ ภาษาสอนนกซื่อๆ
เฮ้อ เออ
เว้านำมันดุๆ มันก็เว้านำเท่านั้นตั๊ว
เออ ลองสอนมันเบิ่งดูมึงนั่น กูสอนมาเบิดมื้อเลยมื้อนี่ จนเมื่อยล่ะ ลองมึงดู ปากแว่ๆ คือมึงนั่น เผื่อมันเว้านำหวา
โอ้ย ถ้าเบิ่งฝีมือข่อยโลด แก้วจ๋า แก้วจ๋า
โอ้ย อีสมศรี
เป็นจั่งใด มันเว้านำอยู่บ่ โอ้ย อีปากแว่
โอ้ย อีปากแว่
ว้าย เอาเบิ่งดู
มันบ่เกินความพยายามดอก
แก้วจ๋า แก้วจ๋า
โอ้ย อีปากแว่
ว้าย ไปคำใหม่ละบาดนี่ เฮ็ดแนวใดล่ะ
โอ้ย อีปากแว่
ว้าย
โอ้ย เว้ายามใดก็ปากแว่ ปากแว่เนาะ อีปากโป
อีปากโป
ว้าย หนักกว่าเก่าบาดนี่
โอ้ย บ่ไหวดอกพ่อใหญ่
ปะปะ เฮาเมือปะ ได้บักแตงแล้วก็ได้ เอานี่พ่อใหญ่เงินนั่น
เอา มาสอนมันเว้าไปทางใหม่ละ หนีบ่สูนั่น โอ้
เธอมันง่าย เธอมันง่าย ใครต่อใครก็ได้ เธอเคยทำฉันร้องไห้ ฉันบอกตรงๆ ฉันรับไม่ได้ ก็เธอมันมั่ว
บ้านนายบ่มีดอกรถซิ่ง มีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย
คนสวยน้องคนงามจะพูดดี อยากให้เจ้านั้นเดินมองมาทางนี้ อ้ายก็สัญญาจะดูแลเป็นอย่างดี จะบ่มีแพ้มาเบียด
ใบแดงแบงค์เทา อดบ่ได้นะสิคนนี้พี่จะเอา มันต้องเป็นของเรา มันจะเอา มันจะเอา มันจะเอา
ถ้าได้คนนี้พี่พร้อมจะจ่ายให้ CF มันกับได้
ไม่บอก
คิดถึง
ไม่คิดถึง
คิดถึงเถอะ
ไม่คิดถึง
รักนะ
ไม่รัก
จุ๊บจุ๊บ
ไม่จุ๊บ
กอดหน่อย
ไม่กอด
เลิกกัน
ไม่เลิก
ก็มอบให้เธอทั้งใจและใครอย่าคิดจะแย่ง ตัวผมนั้นก็รักจริงและไม่เคยคิดจะแกล้ง เธอน่ารัก
เธอมันง่าย เธอมันง่าย ใครต่อใครก็ได้ เธอเคยทำฉันร้องไห้ ฉันบอกตรงๆ ฉันรับไม่ได้ ก็เธอมันมั่ว เอาก็เธอ
เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้ไหม อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม คิดถึง ก็โทรหากันได้อะ
ลองใช้เพลงลาวว่าจะมีคนลาวกดใจไหม
Hello ว่าจั่งใดล่ะผู้บ่าว อ้ายมักบ่ น้องนั้นเป็นสาวลาว Tell me, tell me now เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ใจเจ้า
คาถาบูชาเมีย
รักเมียต้องอดทน ต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสีย อย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียรักคนเดียว อย่าไปเที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำไง <laughs> ยังไงเธอก็เมีย รักเมียอย่าขี้เหล้า ถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลีย เพราะรักเมียต้องแข็งแรง รักเมียอย่าเที่ยวดึก มันจะคึกผิดสำแดง รักเมียอย่ารุนแรง ค่อยๆแซง อย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจ
ก็มอบให้เธอทั้งใจและใครอย่าคิดจะแย่ง ตัวผมนั้นก็รักจริงและไม่เคยคิดจะแกล้ง เธอน่ารัก
เอ้า นกแก้วก็มีบาดนี่
นกแก้วคุณนายสมศรีตั๊ว เพิ่นเอามาฝากไว้น่ะ
งามเนาะพ่อใหญ่เนาะ มันเว้าได้บ่นี่
หวาย มันก็เว้าได้หั่นแหล้ว ลองคุยกับมันเบิ่งดูหั่น
แก้วจ๋า แก้วจ๋า
โอ้ย อีสมศรี
ว้าย เอ้า คือว่าจังซั่นล่ะพ่อใหญ่
แต่กี้มันฮ้องว่าคุณนายสวย คุณนายสวยตั๊ว
โอ้ มันว่าจังซั่นบ่
กูก็อยากให้มันเว้าคือเก่าอยู่ จักสิเฮ็ดจังใดก็ยังว่า คันคุณนายสมศรีกลับมานี่ถืกด่าแท้ๆ กูนั่น สอนให้มันเว้าคือเก่ามันผัดไปหน้าเต็กเว้ย
โอ้ย มันบ่ยากเด้ล่ะพ่อใหญ่ ภาษาสอนนกซื่อๆ
เฮ้อ เออ
เว้านำมันดุๆ มันก็เว้านำเท่านั้นตั๊ว
เออ ลองสอนมันเบิ่งดูมึงนั่น กูสอนมาเบิดมื้อเลยมื้อนี่ จนเมื่อยล่ะ ลองมึงดู ปากแว่ๆ คือมึงนั่น เผื่อมันเว้านำหวา
โอ้ย ถ้าเบิ่งฝีมือข่อยโลด แก้วจ๋า แก้วจ๋า
โอ้ย อีสมศรี
ว้าย
เป็นจังใด มันเว้านำอยู่บ่ โอ้ย อีปากแว่
โอ้ย อีปากแว่
ว้าย เอาเบิ่งดู
มันบ่เกินความพยายามดอก แก้วจ๋า แก้วจ๋า
โอ้ย อีปากแว่
ว้าย ไปคำใหม่ละบาดนี่ เฮ็ดแนวใดล่ะ
โอ้ย อีปากแว่
ว้าย
โอ้ย เว้ายามใดก็ปากแว่ ปากแว่เนาะ อีปากโป
อีปากโป
ว้าย หนักกว่าเก่าบาดนี่
โอ้ย บ่ไหวดอกพ่อใหญ่ ปะปะ เฮาเมือปะ ได้บักแตงแล้วก็ได้ เอานี่พ่อใหญ่เงินนั่น
เอามาสอนมันเว้าไปทางใหม่ละหนีบ่สูนั่น โอ้
ก็เธอมันง่าย ก็เธอมันง่าย ใครต่อใครก็ได้ เธอเคยทำฉันร้องไห้ ฉันบอกตรงๆ ฉันรับไม่ได้ ก็เธอมันมั่ว เอาก็เขา
บ้านนายบ่มีดอกรถซิ่ง มีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย
คนสวยน้องคนงามจะพูดดี อยากให้เจ้านั้นเดินมองมาทางนี้ อ้ายก็สัญญาจะดูแลเป็นอย่างดี จะบ่มีไผมาเบียดให้เจ้าเป็นมา
ให้ทั้งใบแดงแบงค์เทา อดบ่ได้นะสิคนนี้พี่จะเอา มันต้องเป็นของเรา มันจะเอา มันจะเอา มันจะเอา
ถ้าได้คนนี้พี่พร้อมจะจ่ายให้ CF ทั้งวันก็ได้